สวัสดีค่ะคุณศิรชาค่ะอ่ารถคุณศิรชาเป็นรถอะไรคะ
ค่ะ เป็นรถเก๋งค่ะ Mitsubishi Lancer ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกติดแก๊สที่มงคลออโต้แก๊สคะ
อ๋อ ก็คือว่า คือดูตั้งนานแล้วอะนะคะเรื่องติดแก๊ส เพราะว่าตอนทุกวันนี้ค่าน้ำมันก็แพงขึ้น สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ เมื่อก่อนก็ไม่ได้วิ่งบ่อย แต่ช่วงนี้ก็ใช้ ใช้งานเยอะอะค่ะ ก็รู้สึกค่าน้ำมันก็เดือนหนึ่งก็เกือบหมื่นแล้ว ก็เลยแบบ เออ ต้องหาอะไรที่ประหยัดมากขึ้น ก็มีเพื่อนมีญาติอะบอกให้ติดหลายครั้งแล้ว แต่ด้วยความที่กลัว กลัวว่าจะเป็นอันตราย กลัวจะอะไร เพราะมีข่าวออกมาเยอะ ก็เลยยัง ยังไม่ตัดสินใจอะค่ะ ค่ะ
ก็เลยลองศึกษาข้อมูลดูก่อน
ค่ะก็ศึกษาข้อมูลก่อน
ค่ะ
ก็สาเหตุที่มาเลือก เลือกที่มงคลแก๊สนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ใกล้บ้าน สอง ก็คือเห็นตั้งแต่ตอนที่เปิดใหม่แล้ว ตอนที่ช่วงเขาบูม ๆ กันน่ะค่ะ ก็คือสนใจอยู่ก็เข้ามาถามรายละเอียดประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วค่ะ ก็จนแบบว่าทุกวันนี้มันค่าน้ำมันมันเยอะมากขึ้น ก็เลย
ค่ะ
ตัดสินไทยได้ คงได้เวลาได้ฤกษ์พอดีค่ะ
อ่า ได้
ค่ะ
นอกจากใกล้บ้านแล้วมีประเด็นอย่างอื่นที่สนใจในการเข้ามาติดตั้งที่มงคลอีกไหมคะ
ค่ะ ก็ ก็เห็นว่ามันเป็นศูนย์ คือดูภายนอกแล้วเนี่ย ก็คือเหมือนว่า เอ่อ ก็มีรถเข้ามาติดกันเยอะ แล้วก็เห็นลงในอินเทอร์เน็ตในอะไรด้วย ก็คิดว่าน่าจะเป็นศูนย์บริการติดตั้งแก๊สที่ได้มาตรฐานด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะ
มา service ง่ายด้วย
มาเซอร์วิซได้ง่าย แล้วก็จากที่เข้ามาคุย สามสี่ ครั้งเนี่ย ก็พนักงานให้การต้อนรับ ให้ข้อมูลข่าวสารอะไรดี
ยี่ห้อที่ติดก็เป็นยี่ห้อ Mechanic Gas ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกติดเป็น Mechanic Gas คะ
ก็คือให้น้องเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยค่ะ เขาแนะนำว่า คืออันไหนมันดีที่สุด แล้ว safe ที่สุด ปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ถูกที่สุดด้วย
อ๋อก็เลยตัดสินใจเลือกติด่
ใช น้องเขาก็เลยแนะนำตัวนี้มา
อ๋อ ค่ะโอเคขอบคุณนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ